สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งมันเป็นโปรโมชั่นล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะ เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่ามันจะขายถึงเมื่อไหร่นะครับ ขายถึงขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะคือวันนี้นะไปจนถึงวันที่ สิบแปด เอ้ย สิบสาม มิถุนายนนะครับ โอเค มันเป็นมันเป็นโปรโมชั่นที่อยู่ใน เอฟ เก้า นะครับ ไม่ใช่ เอฟ หนึ่ง นะ กด เอฟ เก้า นะครับ กดที่ช่องแสดงทั้งหมดนะครับ อ่า จะโผล่ขึ้นมานะ มี สาม แพ็กเกจนะครับ ก็คือแพ็กเกจฮงฮงมูลสุดล้ำค่านะครับ แพ็กเกจรุ่งอรุณ แพ็กเกจอรุณแห่งฮงมูล แล้วก็แพ็กเกจราตรีแห่งฮงมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูจากหลังไปหน้าแล้วกันนะครับ เริ่มจาก อ่า แพ็กเกจราตรีแห่งฮงมุนนะครับ ปั๊บ มี มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มีกรุฮงมุนนะครับ สาม นะครับ สามชิ้น แล้วก็มียาโชคชะตาขนาดใหญ่นะครับ สามหมื่น ยาโชคชะตาขนาดใหญ่ค่อนข้างดีนะ ผมก็ใช้อยู่นะครับ เนี่ย อันนี้ค่อนข้างใช้อยู่ แต่ก่อนมีเป็นพันนะ เริ่มหมดละนะครับ แต่มันคราฟได้นะ คราฟได้ด้วยการเอายาเล็กอะนะครับ เอายาเล็กมารวมกันนะครับ เนี่ย เป็นอันใหญ่นะครับ สามร้อยนะครับ สามต่อหนึ่งนะครับ ทำได้นะครับ กรุฮงมุนนะ ใครไม่รู้กรุฮงมุนใช้ทำอะไรนะครับ กรุฮงมุนเนี่ยใช้อัปเกรดอาวุธ แล้วก็อัปเกรดจิตนะครับ ก็คืออัปเกรดอาวุธของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดจิตนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับ ก็กด Ctrl I มาเช็คนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนนะ อย่าง อย่างอาวุธอ่ะ เนี่ยนะครับ สมมุติผมดูที่ขั้นแปดแล้วกันนะ นะครับ เนี่ยมันจะมีอัพอาวุธแบบสอง สองแบบนะครับ ก็คือแบบแบบเสี่ยงก็คือนี้นะครับ แบบไม่เสี่ยงก็คือใช้กลุ่ฮงมูลนะครับ แต่มันจะใช้ของเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าอัพแบบไม่เสี่ยงนะ นี่คือกลุ่ฮงมูลนะครับ หรือกลุ่ฮงมูลคุณสามารถย่อยมันนะครับ พอย่อยเสร็จปั๊บ มันจะกลายเป็นเอ่อนี่นะครับ นี่นี่อัญมณีกลุ่ฮงมูลนะครับ พอมันกลายเป็นอัญมณีกลุ่ฮงมูลปั๊บ ก็เอามาอัพพวกจิตนะครับ เนี่ยให้ดูแล้วกันนะ พวกจิตนะครับ เนี่ยจิต ถ้าอยากอัพแบบไม่เสี่ยงก็ต้องใช้ เอ้ย จิตถ้าอยากอัพตรงช่วงแรกๆนะ อ่า มันจะต้องใช้อัญมณีกุนะครับ หรือช่วงหลังๆก็ใช้อัญมณีกุก็ได้นะครับ เนี่ย แต่ว่ามันจะเป็นแบบเสี่ยงนะครับ ถ้าแบบไม่เสี่ยงก็ต้องใช้กุส่องสว่างเลยนะครับ กุส่องสว่างทำยังไงก็ใช้กรุฮงมูลนะครับ ตั้งต้นนะครับ กด I มา อ่ะ นะ เดี๋ยวผมสอน เนี่ยครับ ใช้ใช้กลุ่ฮงมูลหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ลูกแก้วทลายฟ้าหนึ่ง หนึ่งเม็ดนะครับ หลอม เราจะได้กูฮงมูลที่ส่องสว่าง แต่ว่ามีโอกาสล้มเหลวในตามที่กำหนดนะครับ ซึ่งโอกาสล้มเหลวค่อนข้างสูงนะ ผมว่า โอกาสติดไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมว่าน่าจะสัก สามสิบ นะครับ ดังนั้นแตกกระจุยเหมือนกันนะครับ ระวังให้ดี ถ้าใครที่จะทำกูส่องสว่างนะ โอเค แล้วก็ เมื่อนานมาแล้วนะครับ เมื่อนานมากแล้วนะ คือหลายเดือน ใช้คำว่าหลายเดือนนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า เดือนเลยนะครับ กูฮงมูลเคยเอามาขายนะครับ ตอนนั้นก็ใครซื้อเก็บไว้ก็อาจจะดองยาวมาถึงวันทุกวันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะใช้หรือว่าขายไปตั้งแต่นานแล้วก็ได้นะครับ มันเอามาขาย กูละกรุละหนึ่ง เฉลี่ยนะ ก็คือผมเฉลี่ยให้เลย ประมาณกูละร้อยร้อยบาทหมื่น diamond นะครับ ตอนนี้ก็เอามาขายราคาเดิมนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ถือว่าเป็น item ที่จำเป็นและสำคัญนะครับ คือถ้าถ้าไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ คุณอาจจะซื้อติดไว้สักสิบ สิบอันก็ได้นะครับ สิบหรือยี่สิบอันก็ได้นะครับ เพราะว่าแพ็กเกจนี้ไม่จำกัดจำนวนซื้อนะครับ คุณจะซื้อพันครั้งหมื่นครั้งก็ได้ ถ้าคุณจะซื้อนะครับ ต่อมานะครับ แพ็กเกจนี้นะ หนึ่งแสน diamond หรือ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีกรุสิบนะครับ แล้วก็มียาโชคชะตา สองร้อยนะครับ แล้วก็มีคริสตัลหินจันทราสิบห้า แล้วก็อันนี้สามสิบ ก็เหมือนแพ็คเมื่อกี้แหละครับ ก็เฉลี่ยว่ากรุฮงมูลมาอันละร้อยร้อยบาท หนึ่งพัน diamond ถูกแล้วนะครับ เอ้ย หนึ่งหมื่น diamond ถูกแล้ว ก็สิบอันก็หนึ่งแสนนะครับ ยาโชคชะตาใหญ่ก็แถม อันนี้ก็แถม นี่ก็แถมนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจนะว่า เอ่อ คือคุณจะจำกัดแพ็คเนี้ย ให้มันซื้อได้แค่หนึ่งแพ็คทำไมนะครับ คือ คุณ คุณหวงไอ้สิ่งนี้เหรอ คุณหวงไอ้นี่เหรอ หรือคุณหวงไอ้นี่ นะครับ คือจริงๆอ่ะ เกมมัน เกมมันเปิดมาปีหนึ่งแล้วนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องหวงไอ้คริสตัลหินจันทรากับคริสตัลหินโซแล้วนะ เออ คือมือใหม่ ถ้าเขาอยากจะเปย์แล้วเขาขาดคริสตัลหินจันทราก็ให้เขามีมีไปเถอะ จริงๆผมว่าแพ็คนี้ไม่ควรจำกัดการซื้อนะครับ เพราะว่า มันไม่เห็นจะ มันไม่เห็นจะแบบ อะไรแบบ เฮ้ย ใครมีอันนี้เยอะ ใครมีอันนี้เยอะ แล้วมันจะทำให้ overpower กว่าคนอื่นเหรอ มันก็ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ย ผมก็เลยงงๆนะครับ จำกัดทำไม เป็นผม เป็นผม ผมไม่จำกัดนะ ไอ้ตรงนี้นะครับ ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยนะ โอเค ต่อมานะครับ แพ็คนี้มีประเด็นคุยกันยาวเลย ผมจะบอก คือ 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 คือผม ถ้าผมอวยได้ ผมก็อวย อันไหนไม่น่าอวยนะครับ ผมก็ว่านะครับ ผมบอกเลยนะ ดูแพ็คนี้ดีกว่า หนึ่งแสน diamond นะครับ หรือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ กูโฮมูลแค่สองอันนะครับ หินชอนดันแค่ห้าสิบนะครับ ผมพูดว่าแค่เลยนะ อ่า หินเป็นรูปแค่สิบนะครับ แล้วก็คริสตัลหินจันทราแค่ห้าสิบ แล้วก็ยันบุปผาน้ำแข็งที่ส่องสว่างแค่สี่นะครับ ผมมาประเมินราคาให้ฟังเลย อันเนี้ยสองชิ้นสองร้อยบาทนะครับ หักออกไปนะครับ แพ็กเกจนี้เหลือ แปดหมื่น diamond ละ อ่ะ ไอเนี้ยสิบ ตีว่าเม็ดละสี่สิบโก ก็สี่ร้อยโก อันนี้ห้าสิบ ผมตีให้เม็ดละสิบเลย ห้าร้อยโก สองอันรวมกันเป็นเท่าไหร่ เก้าร้อยโก โกรับซื้อกันอยู่ที่เท่าไหร่ แปดโกบาท เอาเก้าร้อยนะครับ หารด้วยแปดนะครับ หนึ่งหนึ่งสองนะครับดังนั้นอันนี้สองร้อยไอ้สองอันนี้รวมกัน ร้อย ร้อยสิบบาทนะครับเป็นสามร้อยสิบ ไอเนี่ย ตีราคาไม่ได้หรอกมันขายยังไม่ได้เลยนะครับผมให้ราคามันแค่ อะไรดี เอาไปสิบบาทแล้วเอาไปยี่สิบบาทแล้วกันอะ เนี่ย ก็ผมตีให้สามร้อยห้าสิบเลยนะครับ เอา หนึ่งพัน ลบ สามร้อยห้าสิบนะครับเท่ากับหกร้อยห้าสิบ เมื่อหักไอ้นี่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 ไปแบบว่าคิดคิดให้แบบ เลอค่ามากๆเลยนะครับ แพ็กเกจนี้จะเหลือหกจะเหลือ หกหมื่นห้าพัน นะครับ หรือหกร้อยห้าสิบบาทเอาไปหารกับยันสี่อันนะครับ เท่ากับยันตกอันละหนึ่งร้อยหกสิบ สองบาทห้าสิบตังค์นะครับ แล้ว <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อมูลอะไร โอเคข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับดูทางขวามือนะครับ เมื่อนานมาแล้วสมัยที่กูฮงมูลเอามาขายตอนนู้นเลยอะนะครับไอไอแพ็กเกจวิราชฮงมูลเนี่ยมันก็เข้ามานะครับ แพ็กเกจวิราชฮงมูลเนี่ยคุณเสียพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ คุณได้โบนัส diamond เลยอะ หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ก็ตัดหมื่นสองพันห้าร้อยไป ก็เท่ากับว่า <coughs> อ่า เหลือเหลือแพ็กเกจนี้ตีว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วกันนะครับตีว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยคุณได้อะไรบ้างกูฮงมูลห้าอัน คุณหักห้าร้อยออกไปนะครับ มันก็เหลือ หกร้อยละมันก็เหลือหกร้อย หกร้อยบาทแล้วนะครับ หกร้อยบาทกูฮงมูลที่สองสว่างเนี่ยเขาขายกันที่ปกติสามร้อยบาทนะ อ่ะตัดออกไปอีกสามร้อยบาทนะครับคุณจะเหลือประมาณสามร้อยบาท นะครับ สามร้อย สี่ร้อยบาทประมาณนั้นแหละนะ แล้วมันก็คือค่าของยันผนึก บุปผาน้ำแข็งที่สองสว่างสิบอันนะครับ นั่นเท่ากับว่าในความเป็นจริงแล้วแต่แพ็คเนี้ยมันให้ซื้อได้แค่แพ็คเดียวนะครับ ใครก็คือณยุคนั้นตอนนั้นน่ะใครใครใครที่มีเงินน่ะเขาก็ซื้อแพ็คนี้ตุนเก็บไว้ทั้งหมดแหละนะครับผมก็ซื้อไว้คนหนึ่งนะ แพ็คเกจเนี้ยคนที่เลิกเล่นไปตั้งแต่แรกจะไม่รู้คนที่เพิ่งมาใหม่จะไม่รู้นะครับดังนั้นคนเหล่านั้นที่เลิกไปแล้วกลับมาเล่นใหม่กับคนที่มาเล่นใหม่เลยในยุคหลังๆเนี่ยคุณจะไม่รู้หรอกว่า ราคายันน่ะมันมันเคยมีการมาขายแล้วราคามันถูกประเมินไว้ที่แผ่นละแค่หกสิบบาทแค่นั้นเองนะครับจากจากราคาแพ็คเนี้ยนะครับ ห้าสิบหกสิบบาทไม่เกินนี้นะครับ ทีนี้พอมัน ไม่มีมาขายนานเข้านะครับเมื่อสินค้ามันมีเท่าเดิมแต่ demand มันเยอะขึ้นคนที่ดองเอาไว้ก็เริ่มเอามาขายมั่งคนที่ดองเอาไว้ก็เริ่มมาขายมั่งคนที่ดองไว้ก็เริ่มมาขายมั่งจนมันเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับจนทุกวันนี้ มีการขายไอเทมกันแต่ไม่มีผนึก คนอยากได้ไอเทมก็ไม่มีผนึกคนอยากได้ไอเทมก็ไม่มีผนึก นะครับคนที่เขาดองมาจนแบบ คือกูอั้นเต็มที่แล้วนะแล้วดูแล้วราคายันมันไปไม่เกินกว่านี้ละเพราะว่าณตอนนี้ราคายันนอกอยู่ที่แผ่นละประมาณสองร้อยห้าสิบบาทไม่เกินนะครับ นั่นหมายความว่ามันขึ้นราคามากี่เท่าห้าเท่านะครับถ้าตีว่ายันราคาห้าสิบบาทห้า ห้า ยี่สิบห้าคือ ของราคาขึ้นห้าเท่าเนี่ยมันก็มันก็เต็มที่แล้วมันอั้นแล้วอะนะครับตอนนี้ก็ขายกันไม่เกินนั้นละ เขาก็ขายกันราคาประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ เป็นไปได้ไหมที่เราจะไม่ซื้อเป็นไปได้นะครับ ด้วย ของรางวัลตอบแทนเนี่ย ที่เราลงดันประจำวันนะครับลงดันประจำวันลง quest ประจำวันอะไรพวกนี้นะครับมันจะได้กล่องอันนี้มานะ แล้วในกล่องมาเขียนว่ามีโอกาสได้รับยันผนึกบุปผาน้ำแข็งที่ส่องสว่างนะครับ อยู่ในนั้น นะซึ่งจากการเปิดของผมเนี่ยน่าจะเกินกว่าหมื่นกล่องไปแล้วนะครับ เคยได้มาหนึ่ง หนึ่งใบนะครับได้เคยได้มาหนึ่งใบเพิ่งได้มาเมื่อประมาณสักสิบวันที่แล้วนะครับ ดังนั้น rate ของมันเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นกล่องผมตีว่าหมื่นกล่องเลยแล้วกันหมื่นกล่องต่อหนึ่งใบนะครับ นั่นหมายความว่า คุณไม่มีทาง คือ จะเรียกว่ามันเป็นไอเทมที่คุณไม่มีทางได้รับมันก็ได้นะครับเพราะว่าผมว่า rate มันน้อยเกินไป หมื่นต่อหนึ่งอะนะครับมันมาเอามันขึ้นหนึ่งหารด้วยหมื่นนะครับ มัน rate มัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับคือมันผมไม่เคยเจอ rate ไหนที่มันต่ำต้อยขนาดนี้มาก่อนนะครับดังนั้น ผมว่าคุณไม่มีทางหายันผนึกบุปผาน้ำแข็งที่ส่องสว่างได้จากในเกมผมจะพูดอย่างนี้นะครับ ดังนั้นวิธีเดียวที่คุณจะได้มาคือคุณต้องซื้อจาก เอฟ เก้า นะครับแต่ผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบด้วยเหตุผลกลใดนะครับว่าทำไมทาง Garena เนี่ย คือ คุณมีเหตุผลอะไรล่ะครับถึงต้องมาขึ้นราคายัน จากแต่ก่อนแผ่นละห้าสิบกลายเป็นแผ่นละหนึ่งร้อยหกสิบคือขึ้นมาอีกสามเท่าอ่ะ มีเหตุผลอะไรดีๆไหม นะครับ อันเนี้ย คือถ้าใครไม่เดือดร้อนนะครับเออไม่เดือดร้อนโอ้สบายมากนะครับ ชิวๆกูมีตังค์นะครับคุณจะซื้อซื้อไปเลยนะครับ แต่ผม ผมก็มีตังค์นะครับแต่ผมไม่ซื้อครับผมคือผมไม่รู้ว่าผมจะ ผมต้องยอมซื้อคุณไปทำไมในเมื่อ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกนะครับ มันไม่ถูกนะคุณจะขายแฟร์แพงๆผมโอเคนะครับเพราะมันเป็นแฟชั่นนะครับ แต่คุณจะขายไอเทมจำเป็นต้องใช้ในราคาแพงๆเนี่ย เพื่ออะไรครับเพื่อเพื่อให้พวกเราไม่มีใช้หรือไงนะครับผมไม่โอเคนะครับกับแพ็กเกจนี้ดังนั้น ผมแบนแพ็กเกจนี้นะครับถึงผมจะจำเป็นแค่ไหนผมจะไม่ซื้อและผมจะไม่ใช้นะครับ ผมอยู่แบบไม่มียันก็ได้นะ โอเค งั้นก็ส่วนส่วนนี่คือสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์นะครับดังนั้น ผมโอเคในเรื่องของ กู่หงมุนนะครับแต่ผมไม่โอเคในแพ็คนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่จะซื้อนะ ดังนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็เอากู่หงมุนเก็บไว้นะครับ อ่าถ้าใครยังไม่มีหรือยังมีไม่เยอะนะครับ ส่วนอันนี้ ผนึกบุปผาน้ำแข็งนี่ก็ไม่รู้นะครับแพ็กเกจนี้เขาจำกัดให้คุณซื้อได้แค่สามแพ็คนะครับก็คือ คุณอยากได้ยันผนึกสิบสองบุปผาน้ำแข็งสิบสองชิ้นคุณก็ สามพัน บาทนะครับ นอกนั้นก็ของแถมแถมแถมไปนะครับ โอเคงั้นก็ ขอจบการนำเสนอนะครับ เอ่อ โปรโมชั่นใหม่นะครับสำหรับวันของวันที่ยี่สิบแปดนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ